ในคลิปนี้นะครับเรามาดูกันว่า ถ้าหากว่าไฟแนนซ์เนี่ยครับเขาโทรมาทวงนะครับให้เราชำระหนี้นะครับ หากว่าเราไม่ชำระเนี่ยจะทำการหักเงินเดือนนะครับทำได้เลยไหมนะครับในคลิปนี้นะครับมีคำตอบนะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่องทนายอยากบอกบายทนายมานพนะครับวันนี้มา ทำการบันทึก คลิปนี้นะครับที่ห้องทนายอาสานะครับมานั่งเวรให้ความรู้นะครับให้ปรึกษาฟรีนะครับเป็นสวัสดิการ ของสภาทนายความนะฮะที่ให้คำปรึกษา อย่างนี้ฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายเฉพาะในห้องทนายความอาสานะครับ ก็เลยมีเวลาว่างวันนี้โควิดนะคนไม่อยากออกจากบ้านนะครับก็เลยส่งถึงบ้านให้กับท่านผู้ชมเสียเลยนะครับกับคลิปนี้นะครับ ข้อเท็จจริงก็มีอยู่ว่าเมื่อปลายปี52นะครับ ท่าน คุณผู้ชมท่านนี้นะครับเขาก็ไปออกรถมาเมื่อปี52ขาดส่ง3งวดเมื่อต้นปีเขาใช้คำนี้เมื่อต้นปี53ก็ถูกยึดรถคืนนะเมื่อต้นปี53เนี่ยถือว่าเป็นวันที่สัญญาสิ้นสุดลงนะครับ ก็ถือว่าเมื่อถูกยึดรถคืนเนี่ยก่อนหน้านั้นนิดหน่อยเนี่ย จะมีการบอกเลิกสัญญาตรงนั้นนะถือว่าสัญญาสิ้นสุดลงเมื่อเขาได้รับรถคืนไปเมื่อปีต้นปี53ก็แสดงว่าต้นปี53ถูกบอกเลิกสัญญานะครับ คราวนี้เมื่อปี63เขาไม่ได้บอก นะเมื่อปี63เขาไม่ได้บอกแต่ว่าอนุมานว่าตอนนี้มันเดือนเมษาถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงต้นไหมกลางแล้วนะเริ่มกลางแล้ว กลางปี นะเริ่มจะเข้ากลางปีแล้วเมื่อเมษาเนี่ย63ก็มีการโทรมาจากบริษัทไฟแนนซ์นะก็คงจะเป็น call center นะครับโทรมาบอกว่า 1 ให้ผ่อนชำระซะนะเงินจำนวนที่ค้างค่าขาดราคาอยู่เนี่ย ให้ชำระซะโดยวิธี2วิธีก็คือ 1 ให้ชำระเป็นเงินก้อนถ้าเป็นเงินก้อนให้คุณครึ่งหนึ่งบวกโปรโมชั่นด้วย 50% เช่น 100,000 ให้ชำระ 50,000 นะครับส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือให้ชำระเป็นรายเดือนเดือนละ 1,000 บาทไปจนกว่าจะชำระครบ 100,000 นั่นแหละนะตัวเลขอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่เลือกทั้ง2วิธีจะทำการอายัดเงินเดือน คำถามว่าทำได้ไหมนะทุกคนก็กังวลนะครับถ้าพูดถึงว่าจะถูกอายัดเงินเดือนในตอนเนี้ยชีวิตตอนเนี้ยเงินเดือนแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันมีคุณค่ามากนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ใครมาแตะต้องเงินเดือนของตัวเองหรอกถูกไหมทีนี้ คำถามนี้ก็จะแตกแขนงออกมาอย่างนี้ครับว่า ถามตัวของเราเองเลยนะครับว่าเราถูกฟ้องหรือยัง ถูกฟ้องหรือยังนะขอย้ำว่าถูกฟ้องหรือยังรู้ได้ไงว่าถูกฟ้องก็คือเขาจะส่งหนังสือ เป็นหนังสือเอกสารราชการนั่นนะครับเขียนชัดๆเลยว่าคำฟ้องส่งไปที่บ้านที่ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ของเราเนี่ยส่งไปที่นั่นถ้าเราถูกฟ้องหรือยังเราก็ต้องตอบตัวเองนะว่าถูกฟ้องยังถ้าตอบตัวเองว่ายังฉันยังไม่ถูกฟ้อง มาดูถ้าเขายังไม่ถูกฟ้องนะ ถ้ายังไม่ถูกฟ้องนะครับเขา เขาจะฟ้องเราได้ไหมไฟแนนซ์นะคำตอบกรณีนี้ก็คือฟ้องได้ภายใน10 ปี 10 ปีนับแต่ตรงไหน10 ปีนับแต่วันที่สัญญาสิ้นสุดลงอ่ะ ก็คือวันที่มีการบอกเลิกสัญญาเข้าใจอย่างนี้เนี่ยบอกผิดนัด3งวดก็คือมีการบอกเลิกสัญญาเป็นหนังสือมาครบ30 วันนั่นแหละนับแต่วันนั้นไป10 ปีเนี่ยเขาฟ้องได้ นะครับ แล้วคราวนี้เมื่อฟ้องเนี่ยฟ้องยอดที่เท่าไหร่ ก็ยอด 100,000 บวกดอกเบี้ยครับเพราะว่าเขาอ้างมาว่ามีค่าขาดราคา 100,000 ก็บวกดอกเบี้ยไปตามที่เขาอ้างมามันก็บอกบวกดอกเบี้ยผิดนัดไปนะครับคราวนี้เนี่ย ถ้ายังไม่ฟ้องนะคำถามต่อมา ถ้ายังไม่ฟ้องอายัดเงินเดือนเลยได้ไหมลงตรงที่กล่องดวงใจเลยของคำถามของ ในเนื้อหาสาระในคลิปนี้ในคอนเทนต์นี้นะครับ คำตอบอย่างชัดเจนนะครับถ้ายังไม่ฟ้องอายัดเงินเดือนไม่ได้ฟังอีกครั้งนะครับไม่ได้ อายัดเงินเดือนไม่ได้นะครับเพราะคุณไม่มีอำนาจ คุณก็พูดเป็นแค่เพียงลมปาก ถ้าคุณชัดเจนว่ายังไม่ถูกฟ้องเขาจะอายัดเงินเดือนของคุณไม่ได้แม้คุณจะมีเงินเดือน 20,000 30,000 40,000 อายัดเงินเดือนของคุณไม่ได้สบายใจได้นะครับถ้ายังไม่ถูกฟ้องแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ถูกอายัดนะถ้า เขาฟ้องแล้วเขาเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู คราวนี้ถ้าปรากฏว่ายังไม่ฟ้องนะครับปลายปีนี้เขาฟ้องได้ไหมถ้ากลางปีแล้วไม่ฟ้องก็ถือว่า ก็ถ้าหากมาถูกฟ้องอีกคดีนี้ก็ถือว่าคดีขาดอายุความ คดีขาดอายุความ คดีขาดอายุความนะครับ แต่เขายังมีสิทธิ์ฟ้องแล้วเราทำไงเราก็ต้องต่อสู้คดีสิครับถ้าปลายปี63เขามาฟ้องนะครับ เราก็ต่อสู้เรื่องอายุความเพราะอายุความที่ให้สิทธิ์ ไฟแนนซ์มาฟ้องเนี่ย10 ปี นับแต่สัญญาสิ้นสุดลง สัญญาสิ้นสุดลงเมื่อปีต้นปี653มันก็จะต้องครบ10 ปีเมื่อต้นปี63ตอนนี้มันเลยต้นปีมาละ ถ้ามาฟ้องปลายปีเอาชัวร์ๆเลยมิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาตุลา นะจนถึงธันวาถ้ามาฟ้องถือว่าเลย10 ปีนะ เมื่อเลย10 ปีคุณทำไงก็ต้องยกขึ้นต่อสู้คดีนะครับ10 ปีอายุความฟ้องร้องของเจ้าหนี้หมดแล้ว สู้ให้ชนะคดีที่ อายุความนะครับถ้าไม่สู้ทำไงศาลท่านก็ไม่ยกขึ้นนะถ้าคุณไม่สู้คดีเรื่องอายุความเนี่ยในคดีแพ่งเนี่ยศาลไม่มีอำนาจยกขึ้น ในจำเลยต้องในฐานะเป็นจำเลยต้องยกขึ้นมาเป็นข้อต่อสู้นะครับ ยกขึ้นเองได้ไหมถ้าทำเป็นทำได้ถ้าทำไม่เป็นก็ไปพบทนายนะครับเสียน้อย นะเล็กๆน้อยๆก็คงไม่ต้องไปเสียหนี้เยอะแยะ ไม่ต้องไปเป็นหนี้เยอะแยะนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าถูกฟ้องแล้วพิพากษาแล้วทำไง ก็อายัดเงินเดือนได้ อายัดเงินเดือนได้แล้วเท่าไหร่ถึงอายัดได้ก็เกิน 20,000 เนี่ย มีเงินเดือนต้องมากกว่า 20,000 ส่วนที่เหลือเกิน 20,000 ไปนั่นแหละถึงอายัดได้ถ้าไม่ถึง 20,000 18,000 ถูกอายัดได้ไหม 19,000 ถูกอายัดได้ไหม 19,900 ถูกอายัดได้ไหมไม่ได้ ต้อง 20,000 1 บาทขึ้นไป แล้วถูกอายัดได้ส่วนไหน1 บาทนั่นแหละขึ้นไปได้นะครับ ถ้ายังไม่ถึงก็อายัดไม่ได้ไม่ถึงก็คือไม่ถึง 20,000 นะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสติภายใต้โควิด -19 นะครับด้วยความห่วงใยจริงๆนะครับผมวันนี้มานั่งเวรอาสาพร้อมครับแมสปิดจมูกมีเจลล้างมือด้วยนะครับใครเข้ามาปรึกษาก็ต้องให้ล้างไม้ล้างมือกันก่อนนะครับนั่งห่างระยะเกิน1 เมตรอยู่แล้วนะครับ แต่เราใกล้ชิดกันได้ด้วยจอมือถือนะครับโชคดีทุกท่านฮะวันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนสวัสดีครับ